ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที มันตามฉันมาแล้วซูซี่ มันมาแล้ว อย่ามาห้องนี้นะ ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไหนออกไปดูหน่อยสิมองซ้ายมองขวาเออไม่อยู่แล้ว โถ่เอ้ยประตูไม่เปิดเลยเนี่ยทำไงดีอะวางระเบิดแล้วกันเนาะนี่เอาไปเลยตุ้มฮะซวยแล้วนี่ยังไม่เปิดแล้วเนี่ย
Later.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำชาน้ำชาเธอทำอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ฉันเปิดประตูให้แล้วทุบเลยทุบเลยนี่นี่ไม่ใช่ประตูบ้านฉันหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเปิดแล้วเหรอโอ้ยเปิดตั้งนานแล้วเธอยังทุบให้มันแตกแล้วเนี่ยนี่ฉันเห็นในกล้องวงจรปิดซอมบี้เข้าบ้านเราใช่แล้วซูซี่มันตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยงั้นเราจะทำยังไงกันดีน้ำชา เออเดี๋ยวนะมีเสียงทุบประตูใครอ่ะเฮ้ย ซอมบี้แย่แล้วซูซี่เออเออดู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 มันตัวใหญ่มากเลยเอาไงดีอะนี่นี่นี่สิซูซี่โอ้ยนี่ชั้นสองของบ้านเลยนะเอาไงดีเอาไงดีอะเฮ้ยมันมาแล้วโหสูงชะมัดโดดลงไปมีหวังขาหักแน่ๆอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าน้ำชาเอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้ามันไปไหนแล้วเฮ้ยตัวใครตัวมันนะซูซี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฉันด้วยเฮ้ยหวังว่ามันคงจะไม่ลงมานะเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามเรามาน้ำชาเออไม่อยู่แล้วซูซี่เฮ้ยรอด้วยสิ เออเออเออออกไปออกไปเดี๋ยวนี้เอ้ยอย่าพามันมาทางนี้น้ำชาช่วยด้วยซูซี่ ซูซี่ซูซี่ซูซี่มาช่วยฉันหน่อย อย่าเพิ่งอย่าเอาเพื่อนฉันไปเอาเพื่อนฉันคืนมา ไม่ไหวแล้วซูซี่ทางใครทางมันนะซูซี่ รอด้วยโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วเออเออเอ้าเฮ้ย
Later.
ในที่สุดซอมบี้ก็ตกลงไปตายแล้ว เออเอาไงดีอะฮึบเดี๋ยวนะฉันว่าฉันว่าเราน่าจะพาซอมบี้ไปเอ็กซเรย์นะน้ำชาเอาละฮึบเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดพุงแป๊บนึงนะเฮ้ยเรียบร้อย เออฉันว่าจะเอาซอมบี้ไปโรงพยาบาลน้ำชาตามมา เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาซอมบี้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อเอ็กซเรย์ภายใน ดูสิว่า มีตับปอดแล้วก็หัวใจเหมือนมนุษย์ไหมอะ ไปที่ตึกเอ็กซเรย์เอ๊ะ อ่านี่ไง ต้องอยู่ด้านในแน่ๆอ่านี่ไงเอ็กซเรย์โอเคเอาเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เข้ามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันเข้าไปทำไมซูซี่เออคือมันเข้ามาเองนะนะเฮ้ยเอาไงดีอะ คือฉันต้องต้องออกไปก่อนดิโอเค เอาละเดี๋ยวเราต้องออกมาก่อนแล้วก็เอาซอมบี้วางลงไป เอาละ เรียบร้อย เข้าไปซะซอมบี้ เดี๋ยวจะทำการเอ็กซเรย์ซอมบี้ดูอะ โอเคเอาดีๆเดี๋ยว ทำไมซอมบี้เป็นแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะกระแส จะเจาะกระแสฉันว่าเจาะซอมบี้ออกจากแท่นนี้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเกาะสนึบเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะซูซี่เธอจัดการเลยนะฉันกำลังถ่ายทำอยู่โอเคโอเค <laughs> แล้วจะทำยังไงเนี่ยดูดิเกาะอยู่แบบนี้จะออกยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเอาอุ้มได้ไหมอุ้มก็ไม่ได้ด้วยอ่ะเอาไงดีอ่ะซอมบี้ เฮ้ยนี่พามาเอ็กซเรย์นะเนี่ย ไม่ไม่ใช่โดนเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันหลุดออกมาเอาไงดีอุ้มได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย
何？
โอเค ตอนนี้เราได้จัดการซอมบี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาซอมบี้ไปทิ้งน้ำกัน ไปกันเถอะน้ำชา เอาซอมบี้ไปทิ้งน้ำ ได้เลยซูซี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถ่ายวิดีโอแล้วกันเนาะ เอาล่ะท่านผู้ชม เรากำลังจะพามาดูสารคดีเกี่ยวกับซอมบี้ เดี๋ยวมาดูสิว่าเจ้าซอมบี้ตัวเขียวเนี่ย ถ้าเกิดโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงอะโอ้โหซูซี่ตอนนี้คนดูเยอะมากๆเลยนะ นี่มันใช่เวลาถ่ายทำวิดีโอไหมเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเอาซอมบี้ไปทิ้งน้ำกันน่ะ เฮ้ยหวังว่ามันคงจะไม่ตื่นขึ้นมากัดคอฉันก่อนนะเนี่ย ยายไถทำไม่ได้ช่วยอะไรเลย หนักก็หนักนะ เอาละ ถึงน้ำแล้วทิ้งลงไปเลย อ่า เป็นยังไงอะ ซูซี่ฉันจะถ่ายทำไว้เป็นหลักฐานนะสิ <laughs> ซอมบี้เต้นในน้ำ ถ้าเอาลง TikTok นี่จะต้องดังแน่ๆ ซูซี่ ฉันจะลงไปช่วยมันนะ เฮ้ย จะลงไปทำไมอ่ะ เออนะมันบอกให้ช่วย ฉันจะช่วยฆ่านายให้ตายเร็วขึ้นยังไงเจ้าซอมบี้ ตายไปซะ ตายไปเลย อย่ามีชีวิต ตายไป ดี ตายไปซะเจ้าซอมบี้ ตายไปซะ เฮ้ยฮะฮะฮะเรียบร้อยแล้วซูซี่ เอาละถ่ายทำวิดีโอไว้ ตอนที่มันตาย